พระคาถาเมตตามหานิยม หลวงปู่ศิลาสิริจันโทระลึกถึงองค์หลวงปู่แล้วว่า ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยนาคสุปันนานัง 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 ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยนาคสุปันนานัง